สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นการ random เปิดไพ่ทำนายฝันนะคะ มาดูกันว่าทำไมช่วงนี้คุณฝันถึงเขาคนนั้น ทำไมฝันถึงเนาะ ทำไมอยู่ๆก็ฝันถึง อาจจะฝันถึงบ่อย หรือว่า ฝันเห็นแค่แบบ ในช่วงนี้อะนะคะ มาดูกันนะว่า มันมีพลังงานอะไรอยู่ในความฝันนั้น ทำไมช่วงนี้คุณฝันถึงเขานึกถึงคนคนนั้นไว้ในใจนะ คุณต้องมีคน คนนั้นก่อนนะที่คุณฝันถึงนะคะเนาะมาดูกัน ไปฝันถึงเขาทำไม ทำไมถึงต้องฝันถึง งงและงงและไพ่กับหัวกับหาง ทำไมฝันถึงเขา ฝันทำไม <laughs> มันเหมือนว่าแบบ มีคนที่เขาแบบว่า คิดถึงคุณแหละ <laughs> มีคนที่เขาคิดถึงและอยากคุยกับคุณด้วยนะ แต่ว่า นิ่งไปอ่ะ ไม่ได้คุยเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะ ไม่ได้คุยกันมานานมากแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ เป็นแฟนเก่าของคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนว่าอาจจะแบบ เคยเจอกันในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็เคยรู้สึกดีๆให้กันนะ แต่ว่าอยู่ๆก็อาจจะ ต่างคนต่างก็มีปัญหา มีภาระ มีเส้นทางอะไรของตัวเองกันนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันไปอ่ะ เนี่ยเคยเป็นเหมือนแบบ นะ คนรักเก่า เพื่อนเก่านะคะ แฟนเก่าอย่างเงี้ยกันมาก่อนเนาะนะ แต่ที่ผ่านมาแบบว่าปัญหาเยอะ อุปสรรคเยอะไปกันไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันดูเหมือน แบบมันมีอุปสรรคมาแบบขัดขวางอะเนาะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของแบบหน้าที่การงาน หรือว่ามันมีในเรื่องของปัญหาภาระ นะ คือเขาคนนั้นน่ะอาจจะ เป็นเหมือนแบบเสาหลักของครอบครัว แล้วต้องแบกอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ เยอะแยะเลยนะ แบกปัญหาทุกอย่างในบ้านในครอบครัว นะ ต้องคอยดูแลรับผิดชอบนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ตัวเขานะไม่ได้มีเวลาให้กับเรื่องของความรัก นะคะ จนอาจจะทำให้คุณ ก็รู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้อะนะคะ ก็ เลยเหมือนแบบ เงียบๆกันไปแล้วก็ห่างหายกันไปอะนะหรือว่าบางท่านก็ อาจจะงานเยอะงานหนักด้วยกันทั้งคู่อะนะคะต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาแล้วก็บางทีก็คือเป้าหมายในชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะคะจุดมุ่งหมายในชีวิตอะเหมือนว่ามันไม่ได้ไปในจุดเดียวกันอะมันมีความต้องการนะคะของตัวคุณของตัวเขาอะนะที่มันไม่ตรงกันนะคะก็เลยทำให้ห่างหายกันไป นะ ดูเหมือนว่ามันนิ่งกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะ แต่ว่าคนคนนี้ เขาก็ ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะเขาอาจจะรอคอยนะข้อความจากคุณ รอคอยนะ การติดต่อจากคุณอยู่อะนะคะแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่มีเลยอะเนาะไม่มีข้อความไม่มีอะไรเลย นะบางท่านก็อาจจะนิ่งนิ่งแล้วก็เงียบกันไปอะตั้งแต่ปีที่แล้วอะนะหรือบางท่านอาจจะแบบ นานกว่านั้นไปอีกก็ได้อะนะแต่เนี้ยดูแล้วแบบอาจจะนิ่งเงียบกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็หายเงียบไปเลยข่าวคราวเงียบหายนะคะไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะตัวเขาก็อยากจะสื่อสารกับคุณเนี่ยแหละ แต่ว่า <laughs> การสื่อสารในชีวิตจริงมันไม่มีอะเนอะก็เลยอาจจะแบบว่าคิดถึงคุณมากแหละนะคะ คิดถึงคุณมากนะจนทำให้พลังงานของเขามันส่งมาถึงคุณ นะคะส่งมาถึงคุณในความฝันในรูปแบบความฝันนะเนาะ นะ เนี่ยแหละทำให้คุณนะฝันถึงเขาฝันเห็นเขา นะคะ นะแล้วก็ เหมือนว่า ตัวเขา มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณด้วยนะเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกให้คุณรู้ นะคะ มันอาจจะเป็นแบบข้อความสำคัญข้อความอะไรบางอย่างหรือเป็นเรื่องบางเรื่องที่คุณกับเขาเหมือนว่ามันรู้กันแค่คุณกับเขาสองคนน่ะ นะคะแล้วเขาเนี่ยแหละ มีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะนะคะ เนาะแล้วก็เหมือนว่าอยากจะ เหมือนอยากขอโอกาสคุณนะอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อยากขอโอกาสกลับมาเนาะรีเทิร์นกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะที่ผ่านมาตัวเขา อาจจะไม่ได้พยายามกับคุณอย่างเต็มที่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะแบ่งเวลาได้ไม่ดีอะนะคะจัดการชีวิตของตัวเองได้ไม่ดีพออะเนาะ นะมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันแบบ มันหลุดลอยกันไปอะนะเงียบหายกันไปอะนะคะโอเคอะอันนี้ก็คือ พลังงานของไพ่อะนะคะเนาะทำไมช่วงนี้คุณฝันถึงเขา อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดูเพลินๆนะ ดูเป็นแบบ แนวทาง guideline นะคะ แต่ว่าไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีพลังงานประมาณนี้นะคะ